สวัสดีเจ้า วันนี้ป้านอมจะมาทำแกงผักหวานนะเจ้า ใส่ปลาย่างเนาะเจ้า ใส่วุ้นเส้นตวยนะเจ้า ก็มีผักหวานนะเจ้า สดๆ เลยเนาะ งามขนาดเลยเจ้า ป้าได้ล้างทำความสะอาดแล้วเนาะ เจ้า ทีนี้เฮามาดูพริกแกงของเฮานะเจ้า พริกแกงตี้ป้านอมจะแกง แกงตางสูตรตางภาคเหนือนะเจ้า ก็มีพริกแห้งเนาะ กระเทียม ข่า หอมแดง เกลือนะเจ้า แล้วก็มีน้ำปลาร้าเนาะ ทีนี้เฮามาโขลกพริกกั๋นก่อนนะเจ้า อ้อเจ้า เดี๋ยวป้านอมขอไปแกะปลาย่างเนาะ แยกเอาก้างออก แล้วเฮาจะมาต้มนะเจ้า ปลาย่างได้แกะเรียบร้อยแล้วนะเจ้า เอาไปต้มก่อนเนาะ ต้มรอไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้า ปิดฝาไว้ก่อนเนาะ น้ำพริกป้าก็ได้โขลกได้ตำไว้เรียบร้อยแล้วนะเจ้า เปิดฝาก่อนเนาะ เปิดฝาหม้อก่อน ก็เอาพริกแกงเนี่ยเจ้าลงไปเนาะ ตักน้ำมาล้างครกนะเจ้า ใส่น้ำล้างครกลงไปนะเจ้า แล้วเอาน้ำปลาร้านะเจ้า ลงไปนะเจ้า 1 ทัพพี 2 ทัพพี ปรุงรสต๋ามเพื่อนๆ ชอบเลยนะเจ้า ตามด้วยผงปรุงรส รสดีนะเจ้า ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอาเนี่ยเจ้า ผักหวานเนาะ ลงไปเลยนะเจ้า ผักหวานสดๆ เลยนะเจ้า ใส่ไปเลย กลิ่นหอมโชยมาแล้วเจ้า แกงผักหวานใส่ปลาย่าง ชิมก่อนนะเจ้า สุดยอดเลยเจ้า ลำๆ เนาะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายเจ้า ป้านอมก็จะใส่วุ้นเส้นนะเจ้า ลงไปเลยเนาะ น่ากิ๋นขนาดเนาะเจ้า ขอขอบคุณนะเจ้าเพื่อนๆ ตี้เข้ามาชมคลิปป้านอมเนาะ จะใดก็บ่ได้ลืมนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมตวยเนาะเจ้า ทีนี้สุกแล้วนะเจ้า เอามาตักใส่ถ้วยกั๋นก่อนนะเจ้า ปิดไฟ ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะเจ้า คลิปนี้ป้าไปก่อนนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า